花，花。
ดอกไม้ ดอกไม้
玫瑰花，玫瑰花。
ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ
茉莉花，茉莉花。
ดอกมะลิ ดอกมะลิ
白兰花，白兰花。
ดอกจำปี
黄兰，黄兰。
ดอกจำปา ดอกจำปา
樱花，樱花。
ดอกซากุระ ดอกซากุระ
夜来香，夜来香。
ดอกราตรี ดอกราตรี
兰花，兰花。
ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้
木槿花，木槿花。
ดอกชบา
芙蓉花，芙蓉花。
ดอกพุดตาน ดอกพุดตาน
莲花，莲花。
ดอกบัว ดอกบัว
荷花，荷花。
ดอกบัว ดอกบัว
安祖花，安祖花。
ดอกหน้าวัว ดอกหน้าวัว
郁金香，郁金香。
ดอกทิวลิป ดอกทิวลิป
向日葵，向日葵。
ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน
牡丹，牡丹。
ดอกโบตั๋น ดอกโบตั๋น
康乃馨，康乃馨。
ดอกคาร์เนชั่น ดอกคาร์เนชั่น
西班牙樱花，西班牙樱花。
ดอกพิกุล
鸡冠花，鸡冠花。
ดอกหงอนไก่ ดอกหงอนไก่
赤素馨花，赤素馨花。
ดอกลีลาวดี ดอกลีลาวดี
豌豆花，豌豆花。
ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน
万寿菊，万寿菊。
ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรือง
蝴蝶花，蝴蝶花。
ดอกผีเสื้อ ดอกผีเสื้อ
美人蕉花，美人蕉花。
ดอกพุทธรักษา ดอกพุทธรักษา
火炬姜，火炬姜。
ดอกดาหลา ดอกดาหลา
紫藤萝，紫藤萝。
ดอกวิสทีเรีย ดอกวิสทีเรีย
堇菜花，堇菜花。
ดอกไวโอลา ดอกไวโอลา
梅花，梅花。
ดอกเหมย ดอกเหมย
非洲菊，非洲菊。
ดอกเยอบีรา ดอกเยอบีรา
雏菊，雏菊。
ดอกเดซี่ ดอกเดซี่
紫苑，紫苑。
ดอกแอสเตอร์ ดอกแอสเตอร์
大丽花，大丽花。
ดอกรักเร่ ดอกรักเร่
千日红，千日红。
ดอกบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรย
鱼尾菊，鱼尾菊。
ดอกบานชื่น ดอกบานชื่น
百日草，百日草。
ดอกบานชื่น ดอกบานชื่น
乐杜鹃，乐杜鹃。
ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า
叶子花，叶子花。
ดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้า
桃花，桃花。
ดอกท้อ ดอกท้อ
杏花，杏花。
ดอกแอพริคอต ดอกแอพริคอต
白蝉，白蝉。
ดอกพุดซ้อน ดอกพุดซ้อน
刺桐，刺桐。
ดอกทองหลาง ดอกปาริชาติ ดอกทองหลาง ดอกปาริชาติ
罂粟花，罂粟花。
ดอกป๊อปปี้ ดอกฝิ่น ดอกป๊อปปี้ ดอกฝิ่น
牛角瓜，牛角瓜。
ดอกรัก ดอกรัก
桂花，桂花。
ดอกกล้วยฮวา ดอกหอมหมื่นลี้ ดอกกล้วยฮวา ดอกหอมหมื่นลี้
阿勃勒，阿勃勒。
ดอกราชพฤกษ์ ดอกราชพฤกษ์
月菊花，月菊花。
ดอกแก้ว ดอกแก้ว
依兰，依兰。
ดอกกระดังงา ดอกกระดังงา
紫罗兰，紫罗兰。
ดอกไวโอเลต ดอกไวโอเลต
矮牵牛花，矮牵牛花。
ดอกพิทูเนีย ดอกพิทูเนีย
蜀葵，蜀葵。
ดอกฉัตรทอง ดอกฮอลลี่ ดอกฉัตรทอง ดอกฮอลลี่
长春花，长春花。
ดอกแพงพวย ดอกแพงพวย
菊花，菊花。
ดอกเบญจมาศ ดอกเบญจมาศ
风信子花，风信子花。
ดอกไฮยาซินธ์ ดอกไฮยาซินธ์
鸢尾花，鸢尾花。
ดอกไอริส ดอกไอริส
玉兰，玉兰。
ดอกแมกโนเลีย ดอกแมกโนเลีย
薰衣草，薰衣草。
ดอกลาเวนเดอร์ ดอกลาเวนเดอร์
蓝铃花，蓝铃花。
ดอกบลูเบล ดอกบลูเบล
孤挺花，孤挺花。
ดอกอมาริลลิส ดอกอมาริลลิส
山茶花，山茶花。
ดอกคาเมเลีย ดอกคาเมเลีย